หน้าอะไรนะครับขนมนี้
ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียน โอ้ อันนี้ก็สิบบาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิบบาทเลยค่ะห้าแถมหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะขนมไทยยายปูไหมคะ
นี่มาแล้วนะครับ
ถุงมือทิ้งด้านนี้ได้นะคะลูกค้าค่ะพี่จ๋าพิเศษของหนึ่งในตู้เย็นได้สองวันข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวหน้าเครื่องทองไม่ต้องเข้าตู้เย็นได้นะคะอยู่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับร้านนี้เป็นร้านขนมไทยยายปูนะฮะ ก็ซื้อห้าฟรีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีขนมอะไรบ้างนะครับ
สิบบาททุกอย่างเลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
อ่าทุกชิ้นนะครับสิบบาทนะครับ
ค่ะ
โอ้ หน้าเยอะมากครับไม่รู้ว่ากี่หน้านะครับที่ร้านนี้นะครับ นู่นนะครับ ลูกค้าก็ได้ขนมแล้วก็ไปต่อคิวด้านนู้นนะครับ ขนมที่ร้านนี้ราคาชิ้นละ
สิบบาทค่ะซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ
อ๋อชิ้นละสิบบาทหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่หน้าครับขนม
ประมาณหกสิบอย่างค่ะ
หกสิบอย่างนะฮะครับมาขายวันไหนบ้างครับที่นี่
ขายที่นี่เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตั้งร้านประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ
ครับ อ่าจะมาตั้งช้าหน่อยนะฮะ บางทีลูกค้าอาจจะไม่มาเจอนะฮะ ถึงกี่โมงนะครับ
ห้าโมงครึ่งค่ะถ้าเกิดว่าสายกว่านั้นแล้วยังไม่เห็นหนูแปลว่าหนูมาสาย
ห้าโมงครึ่งถึงประมาณกี่ทุ่ม
ถึงประมาณสองทุ่มค่ะ
อ่าถึงประมาณสองทุ่มนะครับหรืออาจจะหมดก่อน
ใช่ค่ะ
ครับผมต้องรีบมานะฮะ ก็ใครมาก็จะ มาใส่อ่าถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือแล้วก็หยิบหยิบได้เลยนะครับ ที่ร้านนี้ก็จะไม่ให้ใช้มือเปล่านะครับก็ช่วงนี้อ่าโควิดระบาดนะครับ ตะโก้นี่ก็เป็นตะโก้อ่า ข้าวโพดนะครับแล้วก็เผือกนะครับ แต่ละวันนี้ลงเยอะไหมครับขนม
ค่ะประมาณ สามพัน ชิ้นค่ะ
สามพันชิ้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ไม่ขายดีขนาดนี้ครับเนี่ยอยู่นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาที่นี่ปีนี้ปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้าแล้วนะฮะ
พอแม่ปกติแม่ขายส่งอยู่ตลาดบางบัวทองแล้วทีนี้พอแม่แก่ก็เลยเปลี่ยนมาขายแบบนี้แทน
ครับอ่าแล้วทางร้านมีขายส่งไหมครับ
ทางร้านจะวันจันทร์อังคารพุธจะเปิดเป็นขายส่งค่ะ
ครับมีเบอร์ร้านไหมฮะ
ทักทางเพจขนมไทยยายปูได้เลยนะคะในเฟซบุ๊ก
อ๋อ สามารถติดตามที่เพจได้เลยนะฮะ
สิบบาทห้าแถมหนึ่งเลยค่ะ สองได้จ้าสวัสดีค่ะขนมไทยยายปูไหมคะขนมไทยยายปูด้านนี้
อ๋อ
สวัสดีค่ะทานจากคุณดูอยู่ด้านนี้ค่ะ
อันนี้เป็น
ใช้ได้เลย
อ่าหน้าอะไรนะครับขนมนี้
ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ก็สิบบาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขนมไทยไหมคะ
ข้าวเหนียวหน้าทุเรียนสิบบาทนะครับ
พี่จ๋า ทานกับมือคุณลูกค้าหยิบใช้ได้เลยค่ะอยู่ด้านนี้นะคะ
วันนี้มีกี่อย่างนะครับที่ว่ามาทำหน้าร้านเนี่ยครับ
สามสิบอย่างค่ะ
สามสิบอย่างมาทำหน้าร้านนะครับ
ใช่
ก็ขนมนี้มีหกสิบกว่าอย่าง ใช่ไหมฮะ
ทานกับมือคุณลูกค้าหยิบใช้ได้เลยนะคะทานไม่หมดอันนี้ไม่ต้องเย็นนะคะพี่จ๋า นะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณค่ะ
โอ้ ทานไม่หมดสามารถแช่ตู้เย็นได้นะครับ
ใช่
นี่
ของพี่เป็นห้าสิบบาทค่ะทานไม่หมดอยู่ในตู้เย็นได้สองวันเครื่องของไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ
อยู่ในตู้เย็นไว้สองวัน
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอโทษที่ให้รอนานค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ตอนนี้ลูกค้าต้องรีบซื้อนะครับ
แดงครับคุณลูกค้า
เพราะว่าฝนมาแล้วครับตอนนี้
เลยนะคะของพี่เป็นห้าสิบบาท
ห้าชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะคะ
บาทค่ะสองวันจ้ะพี่จ๋า
แถมอีกหนึ่งครับคุณลูกค้า
หนูหนูฝากเอากลับบ้านไปด้วยนะคะ เอาส่วนกลับบ้านไปให้หนูหน่อย ทานไม่หมดอยู่ในตู้เย็นได้สองวันเครื่องทองข้าวเหนียวหน้าไม่ต้องเข้าตู้เย็นได้ค่ะ
นี่มาแล้วนะครับ
ถุงมือทิ้งด้านนี้ได้นะคะลูกค้าค่ะพี่จ๋าพิเศษหนูขอเศษนะคะ เออถ้ามันลงอย่างเงี้ยลูกค้ายังพอเดินอยู่ สิบบาทห้าอย่างถูกเลยค่ะพี่ขาแวะดูก่อนได้นะคะ
อะไรนะครับ
ขนมต้มแดงค่ะลูกค้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะเป็นน้ำตาลโตนดแป้งคล้ายๆบัวลอย
แช่ตู้เย็นอยู่ได้สองวันนะครับ อันนี้ใส่รวมกันเลยได้เลย น้องเดียมา
ใช่ค่ะได้ค่ะพี่นนท์ว่าไงคะ
ใครชอบเอ่อ ขนมไทยนี่ไม่ควรพลาดนะครับร้านนี้
เป็นวุ้นครับผมมีอัญชันกับใบเตยครับ
เป็นวุ้นนะครับเป็นวุ้น ขนมวุ้นนะครับ
อันนี้ชิ้นที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋า ทานไม่หมดอยู่ในตู้เย็นได้สองวันข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวหน้าเครื่องทองไม่ต้องเข้าตู้เย็นได้นะคะอยู่ได้ สิบบาททุกอย่างเลยค่ะแวะเข้ามาดูก่อน
นี่ครับใส่ถุงมือหยิบสบายเลยครับร้านนี้
สิบบาททุกอย่างเลยนะคะ แต่พวกนี้ที่กะทิแม่เนาะ ใช่ค่ะ
นั่นเหรอฝนลงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะนานๆเย็นเนาะใช่ค่ะ
อันนี้ของใคร
ของพี่เองประมาณห้าห้าโมงครึ่งหกโมงมาประมาณนี้ค่ะแต่วันนี้หนูมาเร็วมาก หนูมาสายมากๆเลย
ทางร้านนี้มีแค่สาสาขาเดียวเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อสาขาเดียวนะฮะ
ขายที่นี่ที่เดียวใช่ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธทำส่ง
ครับ อ๋อ ทำส่งนะฮะ
ทำราคาส่งใช่ครับ
ครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เพจได้
ใช่ครับทางเพจก็จะประกาศทางหน้าเพจครับผมวันที่เปิดเปิดให้ลงออเดอร์
ครับ ครับ ครับเปิดให้ลงออเดอร์ที่เพจนะครับใครที่สนใจจะรับไปจะจะจะรับไปขายไปขายต่อ
ใช่
นะครับก็ ติดต่อได้ที่เพจนะฮะ ก็จะมีขายที่นึงก็คือเชียร์รังสิตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่นานๆทีหนูจะไปสักที
นานๆทีถึงจะไปนะครับ ก็ไม่รู้ใครเดินแถวนั้นนะครับถ้าไปเจอก็ไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะถ้าเจอคือเจอถ้าไม่เจอคือไม่เจอ
ครับ <laughs> ใช่ แล้วแล้วร้านที่นี่ก็มาเปิดช้าด้วย
ใช่ค่ะหนูจะตั้งร้านประมาณห้าโมงครึ่งหกโมง
กว่ากว่าเขาด้วย อืมครับผมก็เปิดช้าหน่อยนะครับ
ถ้าหนมหนูหนูแบบมันจุกจิกอะพี่จ๋าแล้วแบบ เวลามาก็ต้องขับช้าๆ
ครับ
แบบซิ่งมากไม่ได้ขนมเละ
เดี๋ยวขนมเละใช่ไหมฮะเพราะว่าแต่ละหน้านี่เราทำมาจากบ้านแล้ว
ใช่
ครับผม
ก็จะมีบางอย่างที่แบบมาทำที่นี่
ครับ
พี่จ๋าสี่ชิ้นจ้าฝากร้านขนมไทยยายปูนะคะ
ครับผม
ถ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบทานขนมไทยที่รสชาติหวานน้อยนะคะแล้วก็เป็นคำเล็กๆทานง่ายราคาสบายกระเป๋าแนะนำให้มาที่ร้านค่ะร้านตั้งอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งร้านประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงค่ะแวะมากันเยอะๆนะคะ
ครับ ครับผมทุกอย่างสิบบาทนะครับขนม
จ๊ะ
ขนมทุกอย่างสิบบาท
ใช่ค่ะสิบบาทห้าแถมหนึ่งหรือว่าไปติดตามเพจขนมไทยยายปูก็ได้ค่ะ
ครับผม
ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไอ จี TikTok
อ่าชื่อเดียวกันหมดเลย
ใช่
ครับผม
ขอบคุณนะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ